สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะ อันนี้ก็เป็นคลิปสรุปให้ทุกท่านสมาชิกนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด นะเป็น สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็เหลือไม่กี่วันเนาะก็ น่าจะเพียงพอทันการ วันนี้สรุปสามตัวบนสองตัวบนนะแล้วก็สองตัวล่างให้นะครับ ก็ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การสรุปก็เหมือนกับการคาดเดานะครับเพราะฉะนั้นสูตรแต่ละสูตรที่นำมา ถ้าดวงดีดวงสมพงษ์ ก็อาจจะถูก เป็นไปตามที่ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะครับแต่ถ้าดวงไม่ดีก็ก็ต้องวัดกันในสูตรครั้งต่อไปนะครับ งวดนี้แอดยืนยันฟันธงชอบตัวเลข ว่าไปตามสูตรชอบเลขสองสำหรับสองตัวบนนะ เลขสองให้รูดนะ ส่วนตัวที่จับคู่ชุดไว้ คัดมันแล้วนะครับส่วนจะมาไม่มาก็ต้องลุ้นกันในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ตัวเลขที่เด่น มีสี่ชุดนะอย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ ส่วนปักหลักนั้นเดี๋ยว ท้ายๆจะให้ดูอีกทีหนึ่ง ตัวเลขสองวิ่งรูดอยู่ในสิบหน่วยนะ ก็เด่นที่สุดสอง ห้า สอง หก สอง เก้า สอง สาม นะ ก็สี่ชุดนี้นะส่วนใครไม่ชอบในสี่ชุดนี้อยากจะรูดสองก็นำไปใช้งานได้นะ ส่วนสามตัวบนก็เป็นชุดโต๊ดในตรงนี้ สามตัวบนอยู่มีมีอยู่ หกชุดนะ หกชุดเป็นชุดโต๊ด เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าทั้งตรงๆจะเป็นยังไงดูปักหลักให้อีกทีหนึ่งนะ ส่วนคลิปที่ เรา ให้ดูกันก่อนหน้านี้ก็เอามาเปรียบเทียบเอาแล้วกันนะ เพราะว่าสูตรมีเยอะนะแต่แอดก็เวลายังไม่ค่อยจะสมพงษ์เท่าไหร่ก็จะ สรุปให้เลยแล้วกันสำหรับสองตัวล่างนะ สรุปก็คือ รูดห้านะครับ รูดห้าเลยเลขวิ่ง ใครไม่ชอบตัวที่จับคู่ให้ก็ลองนำไปใช้งานตัวอื่นนะ จะมีสามชุดเน้นๆให้นะครับห้า สี่ ห้า หนึ่งแล้วก็ห้า สาม นะประมาณนี้นะ ส่วนตัวที่ แอดชอบอีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งแปดนะแต่ว่ามันไม่ ต้องขอวัดดวงกับเลขห้าแล้วกันเพราะชอบเลขห้ามากกว่า นะหนึ่ง แต้มแต้มที่เราลงไปมันได้แต้มเก้านะ ก็ก็จะเป็นห้า สี่ตัวเด่นที่สุด ก็ลองหาลอตเตอรี่ดูนะครับ ทีนี้ สูตร ปักหลัก หลักสิบหลักหน่วยล่างแอดก็ยังไม่ได้เอา ปากกาที่ดีเขียนให้เนาะก็เป็นชุดนี้ก่อนแล้วกันนะ สิบล่างสองสูตรชนกันนี่ ชน ห้าตัวเลยนะจะเห็นได้ว่าชนห้าตัวนะ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หกนะตัวชน ส่วนหน่วยล่างเนี่ยชนแค่สองตัวใช้สามสูตร ชนที่หนึ่งกับสี่ อ่าหนึ่งกับสี่ อ่า แต่ว่าถ้าชนถ้าชนสองสูตรอะ ชนสามด้วยนะ ชนสามด้วยแอดก็เลยเอาห้าสามมาไว้ให้ตัวกัน นะ ก็ถ้าจับชุดสามตัวล่างตรงๆก็ประมาณนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบชุดเลย นะถ้าเอาปักหลักนะ อ่าสิบชุดตรงๆแต่ว่าถ้าใช้เด่นล่างที่มีอยู่ มาคัดก็แล้วแต้มด้วยก็จะเหลือ ประมาณสามชุดวัดดวงกันไปนะสองตัวล่าง ส่วนสองตัวบน หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอีกชุดหนึ่ง หลักร้อยชนอยู่แปดเก้าสาม แปดเก้าสามสี่อ่ะนี่ หลักสิบ ชนหกแปดเก้าสองสาม ชนห้าตัวเลยนะ หลักหน่วยชนสี่ตัว เก้าสองห้าเจ็ด อ่า แต่ทำไม แอดไม่นำเจ็ดมา ก็มัน มันมีหลายๆสูตร ที่ เลขเจ็ดไม่เด่นนะแต่ถ้าใครชอบเจ็ดก็ ก็จัดได้นะครับจัดได้นะ อ่าอันนี้คือวางปักหลักให้ตรงๆแล้วนี่ ใครชอบเจ็ด ก็นำไปใช้งานสองเจ็ด สามเจ็ด หกเจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ดได้นะ แต่แอด ยืนยันฟันธงไว้ที่เลขสองแล้ว ถ้าสองก็ อืมสองเจ็ดได้เหมือนกันอ่ะ สองสองได้อ่ะ เพียงแต่ว่าคัดหลายๆสูตรแล้วเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่เนี่ย เก้าสอง หกสอง สามสอง สองเก้า สองห้าอันนี้ตรงๆให้แล้วนะ ทีนี้จับสามตัวบนตรงๆถ้าสูตรที่เราคัดมาตรงนี้ มาแล้วไม่พลาดก็ก็จะเป็นสามตัวบนตรงๆประมาณนี้ สาม สอง ห้า สาม หก สอง สาม เก้า สอง สาม สอง เก้า อ่า เก้า สอง ห้า เก้า หก สอง ส่วนตัวนี้ทำไมไม่มีเพราะหลักร้อยไม่มีเลขห้าไม่มีเลขสองไม่มีเลขหก แต่ถ้าหลักร้อยพลาดตัวนี้ก็จะมาทันทีเลยเนาะอ่า ลองดูนะครับมันแค่ชุดเดียว จริงๆอ่ะอันนี้หกชุดอันนี้ทำไมหกชุดอ่าใครดูดีๆอันนี้เป็นตัวกลับกันสาม เก้า สอง สาม สอง เก้า มันก็เลยเป็นหกชุดเหมือนกัน ทั้งๆที่สูตรตัวนี้ไม่ได้เขียนมา เพราะฉะนั้นก็ถ้าดูตรงนี้อ่าเอาดูตรงนี้เลย ก็นำไปใช้ งาน หกชุดโต๊ดแล้วกันเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยละนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลร่ำรวยกัน ฉลองกันก่อนปีใหม่แล้วกันเนาะขอท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ